มาจ้ากินข้าวนำกันเด้อจ้ะเด้ออันนี้ต้มยำ ชิมแล้วอร่อยมาก อันนี้อันชอบ Tim ชอบกินตรงนี้จ้ะ แล้วก็ปลาซาบะนะคะ มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะ Tim จะบ่ตั้งบ่ตั้งกล้องเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Tim นำแน่จ้ะได้มากอ่ะ
อืม
กินกันจังสิล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มามาจ้ากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ มา taste สิ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
โอเค
อืม
มาม่าพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า
Very delicious.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ก็สั้นๆเด้อจ้ะเด้อ ข้าวหุงแบบนี้ตลอดจ้ะเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่อ่า หม้อหุงข้าวจ้ะพี่น้อง เราหุงด้วยแก๊สนะคะใช้หม้อแบบนี้นะคะเนาะ อันนี้คือต้มยำปลาซาบะ ฝรั่งขอ แซ่บเพิ่นมา เลยจัดไปพี่น้อง นี่ค่ะหน้าตากับประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ บ่ต้องเผ็ดมากมายเพิ่นว่า จัดไปแต่ Tim ก็ใส่ลูกโดดจ้ะแต่เฮาบ่มีพริกสดเนาะจ้ะเนาะ ก็เอาพริกแห้งใส่ลงไป ทองเพิ่นก็ทองเฮาเนาะจ้ะพี่น้องมันบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ เอาโดยรวมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะเด้อ อะไรอ่ะจะกินสลัดด้วยเหรอคะ
อืม
<laughs> อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดอัน สลัดเพิ่นพี่น้อง มีบักแตง มีอันพริกหวานพี่น้องอันนี้คือปลา คล้ายๆปลาแซลมอนเนี่ยพี่น้องแต่เพิ่นบ่ได้แม่นปลาแซลมอนเนาะจ้ะเพิ่นจะเอิ้นอีกปลาหนึ่งเป็นปลาออยเด็ด อันนี้ได้จากทะเลได้จ้ะเด้ออันนี้คือ ปลาซาบะหรือว่ามาแค่นนั่นแหละพี่น้อง จะถามมา <laughs> ครอบครัว Tim เนาะจ้ะเนาะ กินหน่อยกว่าเอาถิ่มเนาะจ้ะเด้อ <laughs> เป็นอย่างจังว่าจั่งซั่น เพราะว่าอันตรงที่ท้องเพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นเอาถิ่มเบิดจ้ะอันนี้ตรงนี้ไม่มีก้างนะคะอันนี้เป็นปลาซาบะเลยจ้ะเด้อ ปลาซาบะเนี่ยค่ะ
อืม
อันนี้ก็ต้มยำปลา ปลาซาบะนั่นแหละพี่น้องต้มยำ
อร่อยอร่อยดีครับ
อืม <laughs> ขอเพิ่นขอมาก็จัดให้เนาะพี่น้องเนาะ ขอมาก็จัดให้พี่น้องเอ้ย มีน้ำน้ำใยแน่น้อยนึงเนาะพี่น้อง แกะ นึกอยากกินพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะ คลิปสั้นๆ ฝากช่อง Tim channel สบายสไตล์น้ำเนเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Tim แน่จ้ะ อ่า เป็นน้ำมา น้ำองุ่นจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Tim นำแน่ช่อง Tim channel สบายสไตล์เนาะจ้ะเนาะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เขามาหามารับชมเนาะจ้ะเนาะ และเม่นและไม่เม่นเนาะจ้ะเป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะเด้อ หามาเฮาก็เฮ็ดจังซี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า อ่า เป็นเป็นเมนูโปรดของเพิ่นแหละแต่ก่อนเพิ่นบ่กินเด้อจ้ะ ปลาซาบะ <laughs> โอเคจ้าคลิปนี้ก็แค่สั้นๆเนาะจ้ะเนาะบ่ตั้งกล้องเด้อจ้ะเด้อฝาก ติดตาม บ้านน้อยๆหลังนี้ให้ติดน้ำเนเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายค่ะ จ้าอันนี้ราสเบอร์รี่ที่เราเก็บมา เมื่อวาน นี้เราเก็บมาสดๆร้อนๆ ผลไม้รวม ข้างล่างมี แทคตาริน น้อยหนึ่ง อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะ
Vanilla sauce. Vanilla sauce.
นี่พี่น้องเป็นตาแสบบ่ มาเด้อกินน้ำกันเลยจ้ะ วิตามินซี